โมเมนต์ศรรามนั่งป้อนข้าวน้องวีจิด้วยตัวเอง แฟนคลับชื่นชม ล่าสุดเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมาศรรามได้โพสต์คลิปลง IG ส่วนตัวในขณะที่กำลังป้อนข้าวลูกสาว พร้อมระบุแคปชั่นสุดซึ้งเอาไว้ดังนี้อ้อนป้าป่าครับป้าป่าวีจีแฮชแท็กตั้งใจทำงานดูแลเลี้ยงลูกให้ดีแฮชแท็กซามูไรพ่อลูกอ่อนแฮชแท็กติดดินแต่บินได้แฮชแท็กสองกายหัวใจเดียวและหลังจากที่โพสต์คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป บรรดาแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์และชื่นชมในความน่ารักของทั้งคู่ ทานข้าวเยอะๆนะคะ สาวน้อยจะได้โตไวๆ วีจิเก่งมากเลยค่ะ หม่ำกันเยอะๆนะคะ หนูจะได้โตไวๆนะน้อง